บทที่ 5 การกำหนดและวิเคราะห์ปัญหานะคะ จุดประสงค์เลย มีความรู้ความเข้าใจหลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์ปัญหา มีความรู้ความเข้าใจขั้นตอนวิธีการหรืออัลกอริทึม มีความรู้ความเข้าใจการทดสอบขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา หลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์ปัญหานะ ในบทนี้เราต้องวิเคราะห์อะไรบ้างนะคะ 1 เราต้องวิเคราะห์ว่า สิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ย ต้องการอะไร ต้องเขียนออกมาเป็นข้อๆนะคะ สิ่งที่ต้องการนะคะ โจทย์ต้องการอะไร ต้องการ output อย่างไร ก็คือการแสดงผลต้องการอย่างไร ต้องการ input อย่างไร ข้อมูลนำเข้าเป็นยังไงล่ะนะคะ วิธีการประมวลผลอย่างไรหรือ process มาดูเลยนะคะ ตัวอย่าง จงเขียนแนวทางแก้ปัญหาสำหรับให้คอมพิวเตอร์คำนวณหาค่าจ้างพนักงานเป็นรายชั่วโมง จากนั้นแสดงค่าจ้างที่คำนวณได้ ต้องการอะไร ต้องการอะไรคะ ต้องการคำนวณหาค่าจ้างพนักงาน มาเขียนไว้ ต้องการ output อย่างไร output ค่ะ เขาบอกว่าต้องการอะไรคะ ค่าจ้าง พนักงานสุทธิ นะคะ ต้องการ input อะไรบ้าง ต้องมีรหัสพนักงานใช่ไหม ชื่อ นามสกุล จำนวนชั่วโมง อัตราค่าจ้างรายชั่วโมง วิธีการประมวลผลก็เอาค่าจ้างสุทธิเท่ากับจำนวนชั่วโมงคูณด้วยอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง นะคะ อันนี้แถมนิดนึง วิธีการประมวลผลนะ เริ่มต้น ครูแถมเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะ เริ่มต้น start รับค่ารหัสพนักงาน ชื่อนามสกุลจำนวนชั่วโมง อัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง นะคะ ก็รับค่าอะไร input id mp name mp mp คือพนักงานนะคะ last name mp number hours number hours คือจำนวนชั่วโมงเนาะ แล้วก็ rate hours คือค่าจ้างต่อชั่วโมง อันที่ 3 คำนวณค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างสุทธิเท่ากับจำนวนชั่วโมงคูณอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง ค่าจ้างสุทธิใช้บอกว่า net wage เท่ากับ number hours คูณด้วย rate hours ก็คือจำนวนชั่วโมงคูณด้วยอัตราต่อชั่วโมง 4 แสดงผลอะไรบ้าง แสดงรหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน ค่าจ้างสุทธินะคะ output ก็แสดง ID MP ID MP name MP MP last name MP แล้วก็ net wage จบการทำงานนะอันนี้คือวิธีการเขียนการวิเคราะห์ปัญหา ก็มี 1 สิ่งที่โจทย์ต้องการ 2 มี output 3 มี input 4 มีการประมวลผล อันนี้เขาเรียกว่าการประมวลผลนะคะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้ ดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2บอกว่าจงเขียนแนวทางการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ในการหาปริมาตรทรงกระบอกและแสดงค่าปริมาตรที่คำนวณได้ สิ่งที่ต้องการคือค่าปริมาตรทรงกระบอก Output คือค่าปริมาตรทรงกระบอกเหมือนกันใช่ไหมคะ Input คือความสูงของทรงกระบอก ครูให้เป็นตัว h คูณด้วยรัศมีของ วงกลมนะคะ เพราะทรงกระบอกเป็นวงกลม วิธีการประมวลผลอย่างไร ปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับพายคูณ สูงคูณ r กำลัง2นะคะ อันนี้สูตรตายตัวเลย แล้วก็เริ่มต้น วิธีการประมวลผลเริ่มต้น 1 รับค่าความสูงของทรงกระบอก h รัศมีทรงกระบอกนะ หรือว่า input hr ก็ได้ 3. คำนวณหาปริมาตรทรงกระบอก เท่ากับพาย ปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับพายคูณ h คูณ r กำลังสองหรือว่า volume of cylinder ก็คือปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับพายคูณ h คูณ r กำลังสองแต่ในทางโปรแกรมแล้วจะต้อง r คูณด้วย r อีกรอบหนึ่งนะคะ แสดงผลปริมาตรทรงกระบอกก็คือแสดงอะไรคะ output volume of cylinder อันที่ 5 ก็จบการทำงาน stop เลยเห็นไหมคะง่ายมาก โจทย์ที่ 3 นี่คือตัดเกรด ตลาดเกรดจงเขียนโปรแกรมเพื่อรายงานผลการสอบของนักเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ โดยให้แสดงคะแนนรวมและเกรดออกมา สิ่งที่ต้องการคือคะแนนรวมและเกรดออกมาใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องการ output อย่างไร output ก็ให้มีรหัสนักศึกษาชื่อนามสกุลคะแนนรวมแล้วก็เกรดนะ ถ้ามีแต่เกรดอย่างเดียวก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเกรดนั้นเป็นของใคร ต้องการ input อย่างไร รหัสนักศึกษาชื่อนามสกุล คะแนนรวม คะแนนรวมเกิดจากอะไร เกิดจาก คะแนนกลางภาค คะแนนสอบย่อย คะแนนปลายภาค แล้วก็เกรดนะคะ วิธีการประมวลผลนะ อันที่ 1 คืออะไรคะ 1 เริ่มต้นก่อนเนาะ นะคะ วิธีการประมวลผลบอกว่า การประมวลผลรวมคะแนนก่อนเลยนะอันดับแรก คะแนนรวมเท่ากับกลางภาค บวกสอบปลายภาค บวก สอบย่อยนะคะ เกรดเขาบอกถ้าคะแนนรวมมากกว่าหรือกับ 80 ได้เกรด C นะ มากกว่าเท่ากับ 75 3.5 จนคะแนนรวมน้อยกว่า 50 ก็จะได้เกรด 0ทีนี้มาดูวิธีการค่ะ 1 start เริ่มต้นรับค่าอะไรบ้างเอ่ย รับค่ารหัส รับค่าชื่อ รับค่านามสกุล รับค่า คะแนนกลางภาค คะแนนสอบย่อย แล้วก็คะแนนปลายภาค อันนี้จะเห็นเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ รหัสนักศึกษาก็ ID student ชื่อ name student ตัวย่อ std นะคะนามสกุลก็ last name student หรือ std กลางภาค mid นะคะ สอบย่อย test แล้วก็ปลายภาค final ปลายภาค final นะคะ การคำนวณ 1 ต้องคำนวณคะแนนก่อนใช่ไหม ก็เอา total score ตั้งขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งเท่ากับ mid บวก test บวก final นะคะ บวกกันแล้วเก็บไว้ในตัวแปร total score เอา total score มาหาหน่อย ถ้า total score มันมากกว่าเท่ากับ 80 จะได้เกรด 4 ถ้าไม่ใช่ if else อันนี้จะใช้ในการคำนวณในคล้ายๆกับ Excel เนาะ if else total score มากกว่าเท่ากับ 75 ก็จะได้เกรด 3 if else total score มากกว่าเท่ากับ 70 เกรด 3 if else total score มากกว่าเท่ากับ 65 เกรด 2.5 if else total score มากกว่าเท่ากับ 60 เกรด 2 if else total score มากกว่าเท่ากับ 55 เกรด 1.5 if else total score มากกว่าเท่ากับ 50 เกรด 1 else ถ้าไม่ใช่ else else ไม่ต้องมี if แล้วนะคะ else เกรดเป็น 0 แล้วก็แสดงผล output output คืออะไรเมื่อกี้บอกมีรหัสนักศึกษา ชื่อนักศึกษานามสกุลนักศึกษา แล้วก็คะแนนรวมแล้วก็เกรดจบการทำงานเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างยากไหมนักเรียนต้องไปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจแล้วก็กลับไปทำใบงานนะคะ